สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแมตช์สะเทือนเอเชียนะครับ ในฟุตบอล เอ ซี แอล Elite นะครับในอีกสองวันคือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเดินทางไปเยือนยะโฮร์ดารุลตัสซิมนะครับ ที่มาเลเซียซึ่งว่าถือว่าเป็นแมตช์ที่สองนะครับในการเจอกัน โดยแมตช์แรกก็เสมอกันไปครับที่บ้านเรา ครั้งนี้นะครับ ทางมกุฎราชกุมาร ของยะโฮร์นะครับ ได้ลงมาดูแลทีมด้วยตัวเองเลยนะครับ ด้วยความ ตั้งใจนะครับโดยยะโฮร์เนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ให้ได้คาบ้านนะครับ แต่บุรีรัมย์เองเนี่ยก็มีความจำเป็นนะครับต้องบุกไปเอาชนะยะโฮร์เหมือนกันเพื่อผลในการผ่านเข้ารอบ แล้วก็เกี่ยวข้องกับค่าสัมประสิทธิ์ที่เรากำลังไล่ตามหลังจีนอยู่นี้ฮะ ในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาที่สนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมนะครับ ถ่ายทอดสดโดย บี จี Channel นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นแมตช์ที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าจะเป็นบอลสโมสรในไทยลีก แต่ก็เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของไทยนะครับและเป็นตัวแทนของอาอาเซียนเราร่วมกับมาเลเซียซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์นะครับของอาเซียนนะ จู่ๆก็มาเจอกันครับจับมาเจอกันโดยไม่ได้ตั้งใจนะในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับเพราะว่ามีการถอนตัวของทีมจากจีนนะ ทำให้ซันตงไทซานถอนตัวทำให้ตารางการแข่งขันเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปหมดครับในรอบ สิบหก ทีมเนี่ย แมตช์ที่สองครับทางบุรีรัมย์เองนะตามคาดการณ์ของ ผู้สื่อข่าวแฟนบอลของไทยนะครับ จะมีการจัดตัวผู้เล่นสิบเอ็ดตัวผู้เล่นของบุรีรัมย์นะครับเท่าที่ผมดูมานะ ก็จะมีผู้รักษาประตูเอทริตนะครับ แล้วก็คู่กองหลังเซนเตอร์นะครับก็จะเป็นดูก้อนะครับกับมายองซอกนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครั้งนี้น่าจะเป็นทาบินัสครับลงมาทำหน้าที่ฝั่งขวาวิงแบ็กฝั่งขวาได้แก่ดิออคูนะครับ บริเวณแดนมิดฟิลด์นะครับห้องเครื่องตรงกลางก็จะเป็นลูคาคิสปิมนะครับ มิดฟิลด์ทางด้านซ้ายก็จะเป็นธีรทรบุญมาทันฝั่งขวาก็จะเป็นคาวสิทธิ์ ส่วนนะครับปีกซ้ายก็จะเป็นบิซูรี่ปีกทางด้านขวาก็จะเป็นสุพนัทในแดนรุกนะครับแล้วก็มีตัวเป้าคือโบเย่ เท่าที่ผมดูนะครับมันเป็นการจัดตัวผู้เล่นแบบ สี่ สาม สาม นะครับซึ่งนานๆจะเห็นบุรีรัมย์จัดในลักษณะนี้นะครับซึ่งเป็นปกติในช่วงหลังนะที่ทางโค้ชนะครับจะดันธีรทรเข้าไปบริเวณตรง กลางนะครับบริเวณฝั่งซ้ายด้วยแต่ดันขึ้นสูงส่วนทาบินัสเนี่ยจะเป็นตัวรับด้านล่างที่เป็นวิงแบ็กฝั่งซ้าย จุดนี้ครับเป็นจุดที่ผมดูแล้วนะมันมีการเปลี่ยนแปลงในทีมบุรีรัมย์พอสมควรผมคิดว่ารูปแบบเกมคงจะเปลี่ยนมากขึ้นนะ การสนับสนุนโดยธีราทรเนี่ยจะทำให้สุพรรณมีโอกาสยิงมากขึ้นคริสปิมมาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะทำให้ เกมบุกนะครับทางภาคพื้นแล้วก็ที่เราจะแอสซิสต์นะครับในลูกแทงลึกเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครั้งนี้นะครับถ้าจัดตัวผู้เล่นแบบนี้เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพในเกมบุกชัดเจนครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดตัวผู้เล่นที่หวังที่จะเอาชนะเลยแหละครับถ้าจัดแบบนี้นะเท่าที่ผมดู ก็เราติดตามดูครับว่าวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเกมในบ้านของยะโฮนะครับ ว่ายะโฮเนี่ยจะมีแผนการเล่นอย่างไรในการที่ ในเกมแรกนะเข้ามาที่บุรีรัมย์เนี่ย ยะโฮมาในลักษณะที่ไม่ได้ เด่นทางด้านเกมรุกนะไม่ได้เน้นเกมรุกแต่เน้นในการผลเสมอก็คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นทำให้เราไม่สามารถจะเจาะได้ประกอบกับ โกอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทันยังติดโทษแบนอยู่ ทำให้ไม่สามารถจะลงสนามได้แต่ธีราทรก็ถือว่าเป็นการลงสนามในรอบเดือนเลยนะครับเพราะว่างเว้นนะครับทั้ง โดน แบนนะครับทั้งมีอาการที่ไม่สมบูรณ์นักแต่ครั้งนี้คิดว่าน่าจะฟิตทันนะครับในการที่ลงสนามช่วยทีมบุรีรัมย์และเป็นโอกาสที่ทาบินัสจะได้ลงสนามนะครับในแมตช์นี้ในการคุมโซน รับนะครับเกมรับในฝั่งซ้ายนะครับทำให้ธีราทรมีโอกาสที่จะขึ้นมาเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้นร่วมกับคริสปิมแล้วก็เคาสิทธิ์ ดังนั้นนะครับโบเย่จะได้รับบอลนะครับในการแอสซิสต์มากขึ้นสุพนัทก็มีโอกาสจะได้ยิงมากขึ้น เบซูรี่ก็จะมีโอกาสได้ยิงมากขึ้นเพราะมีธีราทรกับคริสปิมมายืนหนุนหลังอยู่อะ ซึ่งมันแตกต่างนะจากเกมที่แล้วซึ่งคริสปิมเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายค่อนข้างจะ ไม่ค่อยได้เขามีโอกาสเข้ามาเล่นในบริเวณแดนกลางที่จะส่งเสริมเกมรุกได้มากนักนะ แล้วก็ธีราทรเองก็ไม่มีครับในบริเวณแดนรุกครั้งนี้ถ้าขยับธีราทรขึ้นไป อยู่บริเวณมิดฟิลด์บริเวณแดนรุกหรือฝั่งปีกซ้ายเนี่ย จะทำให้บิซูรีหรือสุพนัทมีโอกาสช่วยโบกเย่ยิงมากขึ้นครับอันนี้ในสายตาผมนะ คิดว่าการจัดผู้เล่นแบบนี้น่าจะเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดที่ถึงนี้เดี๋ยวเราติดตามให้กำลังใจครับเพราะว่าชัยชนะของ บุรีรัมย์นะครับถ้าสามารถทำได้ครั้งนี้นะบุกไปชนะได้เนี่ย ซึ่งถือว่าไม่ง่ายนะเพราะว่าทีมอย่างยะโฮเนี่ยเขาเสริมทัพเข้ามานะครับอย่างเต็มที่เลยแล้วเขาวางแผนไว้เต็มที่ที่จะจัดการบุรีรัมย์เหมือนกัน ดังนั้นจะเป็นเกมที่เดือดแน่ครับ ในวันที่สิบเอ็ดที่ถึงนี้เนี่ย ร่วมให้กำลังใจครับเพราะนอกเหนือจากบุรีรัมย์จะสามารถเข้ารอบได้แล้วนะเป็นเกียรตินะครับให้กับ ทีมในไทยลีกของเราแล้วยังมีผลต่อระดับ คะแนนนะครับค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆที่เรากำลังแข่งขันกับไชนีสซูเปอร์ลีกอยู่ตอนนี้นะครับว่าเราจะสามารถขยับขึ้นแซงจีนได้หรือไม่เขาห่างเราอยู่แต้มกว่าเนี่ย นะครับเราต้องชนะ และจีนเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะแพ้ให้กับญี่ปุ่นเราก็รอดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พอดีผมไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานิดนึงครับเกี่ยวกับฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ซึ่งอุรุกวัยได้เสนอให้ฟีฟ่า เพิ่มจำนวนทีมที่จะเข้ามาแข่งขันในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็น หกสิบสี่ ทีมนะครับจากปัจจุบัน สี่สิบแปด ทีมซึ่งดั้งเดิมคือ สามสิบสอง ทีมครับถ้าเราเทียบจากดั้งเดิม สามสิบสอง ทีมมาเป็น หกสิบสี่ ทีมเป็นการเพิ่มขึ้น หนึ่ง เท่าตัวครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับดังนั้นนะครับสัดส่วนทางคณิตศาสตร์จะเพิ่มลักษณะปริมาณนี้นะครับโดยอิงจากการคำนวณ ในประเทศแต่ละทวีปนะครับด้วยหลักการนี้ด้วยนะครับ ก็สามารถประเมินได้ดังนี้นะครับถ้ามีการเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสี่ ทีมแล้วเนี่ย ในโซนเอเชียนะครับถ้าณปัจจุบันนะครับ สี่สิบแปด ทีมเนี่ย จะมีโควต้า แปดบวกหนึ่ง ทีมก็หมายความว่า แปด ทีมเข้ารอบและอีกหนึ่งทีมไปเพลย์ออฟ ถ้าเพิ่มเป็น หกสิบสี่ ทีมจะเป็น สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ทีมครับ สิบเอ็ด ทีมเข้ารอบและหนึ่งทีมไปเพลย์ออฟ ส่วนยุโรปนะครับจะได้โควต้าเพิ่มจาก สิบแปด ทีมเป็น ยี่สิบสี่ ทีมครับ แอฟริกาจะได้โควต้าจาก เก้า ทีมบวกหนึ่งทีมเป็น สิบสอง ทีมบวกหนึ่งทีม อเมริกาเหนือจะได้โควต้า หก ทีมบวกสองทีมเป็น แปด ทีมบวกหนึ่งทีม อเมริกาใต้จะได้โควต้า หก ทีมบวกหนึ่งทีม เป็น เจ็ด ทีมบวกหนึ่งทีม โอเชียเนียนะครับจะได้โควต้า หนึ่ง ทีมบวกหนึ่งทีมเป็น สอง ทีมบวกหนึ่งทีมถ้าเรามาโฟกัสตรงเอเชียของเรานะครับตอนนี้ สี่สิบแปด ทีม ในรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะได้โควต้า แปด ทีมและอีกทีมหนึ่งไปเพลย์ออฟ ส่วนนะครับถ้าเพิ่มเป็น หกสิบสี่ ทีมก็จะได้โควต้าเพิ่มเป็น สิบเอ็ด ทีมบวกอีกหนึ่งทีมคือหนึ่งทีมไปเพลย์ออฟก็ประมาณ สิบสอง ทีมนั่นเองครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับถ้าเกิดฟีฟ่ามีมติในการขยายนะครับทีมในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ เป็น หกสิบสี่ ทีมดังกระแสข่าวที่เสนอมานะครับว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้พิจารณานะครับยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาฟีฟ่าเดี๋ยวเรารอดูอีกครั้งหนึ่งว่าฟีฟ่าจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งผมเคยพูดความเห็นของผมในคลิปที่แล้วแล้วครับว่าผมผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ามันจะลดมนต์ขลังลดทุกสิ่งทุกอย่างมันผลกระทบลึกครับเกี่ยวกับฟุตบอลโลกถ้าเพิ่มเป็น หกสิบสี่ ทีมนะ นะครับมีการแข่งขันตั้งร้อยกว่าแมตช์เนี่ยดูไม่หวาดไม่ไหวครับในฟุตบอลโลกผมคิดว่าฟีฟ่าต้องพิจารณาให้รอบคอบเรื่องนี้แต่ถ้ามีการตัดสินใจในการเพิ่มทีมจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูทิศทางอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสภาพฟุตบอลโลกในยุคปี สองพันสามสิบ ที่เราตั้งเป้าไว้ที่เราจะไปแข่งขันนี่แหละครับ สำหรับความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับ list รายชื่อ ห้าสิบ ตัวผู้เล่นของโค้ชอิชินะครับที่ได้ขอตัวไปยังสโมสร ต่างๆนะเพื่อลุย ศึก สอง แมตช์นะครับในการแข่งขันใน FIFA Day International A Match ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกับทีมชาติอัฟกานิสถาน และในเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ที่จะเปิดบ้านเจอกับศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็มีรายชื่อนะครับตัวผู้เล่นของทีมราชบุรีนะครับในลิสต์ถึงห้าราย เริ่มกันที่นะครับนักเตะหน้าใหม่แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยไม่หน้าใหม่เลยครับเพราะควรจะติดมานานแล้วนะครับ ก็คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับ แล้วก็มีชินภัทร ลีออ รวมทั้งนักเตะที่อิชิเคยใช้ได้แก่กำพลปฐมบคกุลโจนาธานเข็มดีและอภิสิทธิ์โสรดานะครับอันนี้เป็นห้าสิบรายชื่อนะครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นตัวที่จะติดไปเลยทั้งหมดทั้งยี่สิบสามตัวนะครับจะมีการตัดออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับคิดว่าการเรียกไปครั้งนี้เพื่อที่จะทดสอบว่าสโมสรเนี่ยมีความพร้อมในการปล่อยตัวแค่ไหนนักเตะมีอาการบาดเจ็บหรือไม่นะครับนี่คือจุดประสงค์ในการเรียกไปนะ สโมสรจะได้แจ้งว่านักเตะบาดเจ็บหรือนักเตะไม่พร้อมอะไรก็จะได้แจ้งอิชิมา ห้าสิบตัวเนี่ยจะตัดลงเหลือยี่สิบสามตัวคือตัดมากกว่าครึ่งนะ ประมาณครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านิดนึงนะครับ ก็ยังเหลือการตัดตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนครับวันที่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้คืออีกสองวันนี้แหละครับเราจะได้ทราบว่ามีใครบ้างครับที่ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในการลุยศึกสำคัญในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ติดตามให้กำลังใจนะครับศึกสำคัญเลยของทีมชาติไทย ครั้งนี้นะครับในการแข่งขันสองแมตช์ในเดือนมีนาคม ถือว่าเป็นการเก็บแรงกิ้งฟีฟ่าที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูง และเป็นแมตช์ที่สำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะแมตช์ที่สองนะครับเป็นการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบคัดเลือกซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์หลัก รองจากฟุตบอลโลกนะครับซึ่ง ทีมชาติบนโลกใบนี้ทุกทีมนะครับโฟกัสกันครับดังนั้นเราร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยและเรารอดูรายชื่อชัดๆนะในวันที่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่ง ข่าวคราวดังกล่าวเป็นข่าวคราวที่อาจจะได้มาจากทางสโมสรที่รับหนังสือนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับก็จะมีข่าวคราวของเอเลสดอเลาะนะครับ ข่าวคราวของหลายๆคนนะครับที่เป็นนักเตะที่เคยติดทีมชาติและได้รับหนังสือเรียกตัวไปนะครับว่ามีใครกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาทราบรายชื่อชัดเจนในวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับว่า มีนักเตะท่านใดบ้างนะครับที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ในศึกสำคัญในเดือนมีนาคมครั้งนี้ครับ
บนหนทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน มันทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อกันนึกชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเราอยู่ภายใน ช้างศึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้ยจะช้ากันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอีกแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น รวมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เขาจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ที่มันทำ หูเพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกอยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครอบครัวฟุตบอลไทยหัวใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขของใจ ไปให้ถึงฝัน เราจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักเพลงเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย